การประปานครหลวงมีหน้าที่ผลิตน้ำประปาสำหรับการอุปโภคบริโภคในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดสามารถเข้าถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอและทั่วถึง ปัจจุบันมีโรงงานผลิตน้ำหลัก 4 แห่งในฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยในฝั่งตะวันออกประกอบด้วย โรงงานผลิตน้ำบางเขน และโรงงานผลิตน้ำสามเสน และฝั่งตะวันตกประกอบด้วยโรงงานผลิตน้ำธนบุรี และโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ เนื่องจากปริมาณความต้องการใช้น้ำประปาฝั่งตะวันตกสูงกว่าปริมาณความสามารถในการผลิตน้ำของโรงงานทั้งสองแห่ง ประกอบกับการประปานครหลวงมีนโยบายให้บริหารจัดการน้ำประปาจากฝั่งตะวันตก มาเสริมปริมาณน้ำในฝั่งตะวันออก กรณีเกิดปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยา โดยการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำเพื่อที่จะส่งน้ำไปยังฝั่งตะวันออก จึงเป็นที่มาของการดำเนินการโครงการปรับปรุงกิจการประปาแผนหลักครั้งที่ 9 การก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตร ที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี เพื่อให้สามารถรองรับและกระจายน้ำจากฝั่งตะวันตกในอนาคต โดยการส่งน้ำผ่านระบบอุโมงค์ไปยังถังเก็บน้ำใส ที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี เพื่อแจกจ่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี เปิดใช้งานเมื่อปีพุทธศักราช 2549 โดยมีถังเก็บน้ำใสเดิมขนาด 40,000 ลูกบาศก์เมตร หากก่อสร้างถังเก็บน้ำใสใหม่ขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตร ในปี 2570 แล้วเสร็จ จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านการประปา ช่วยให้การส่งจ่ายน้ำเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง รวมทั้งช่วยกระจายน้ำได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ทั้งภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม รองรับความต้องการใช้น้ำของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันมีการสูบจ่ายน้ำประปาให้แก่ผู้ใช้น้ำประมาณ 400,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน งานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตร ที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีกลุ่มบริษัทประกอบด้วย บริษัททีมคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทโปรเกรสเทคโนโลยีคอนซัลแทนท์จำกัด เป็นผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้าง ภายใต้สัญญาเลขที่ SDSV-901 ดำเนินการก่อสร้างโดย บริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน ภายใต้สัญญา G-BP-9 ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้าง 780 วัน สำหรับงานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตร ที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี พร้อมงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย งานก่อสร้างโครงสร้างของถังเก็บน้ำใสขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตร งานเชื่อมต่อรางน้ำออกของถังเก็บน้ำใสเดิมและถังเก็บน้ำใสใหม่ ท่อต่อขยายท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2,500 มิลลิเมตร งานจัดหาและติดตั้ง Motorized Butterfly Valve ขนาด 2,500 มิลลิเมตร พร้อม ball valve chamber งานจัดหาและติดตั้ง Motorized Butterfly Valve ขนาด 1,200 มิลลิเมตร งานก่อสร้างอาคารเก็บจ่ายโซเดียมไฮโปคลอไรต์คลอรีนน้ำ งานจัดหาและติดตั้งระบบจ่ายสารคลอรีนปลายสาย งานจัดหาและติดตั้งระบบไฟฟ้าและระบบควบคุม งานจัดหาและติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด งานก่อสร้างและปรับปรุงถนนรอบโครงการ การก่อสร้างโครงการดังกล่าว มีขั้นตอนการก่อสร้างที่สำคัญ2ส่วน ได้แก่ งานก่อสร้างถังเก็บน้ำใส และงานวางท่อส่งน้ำ งานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสดำเนินการดังนี้ ผู้รับจ้างจะต้องดำเนินการปรับปรุงคุณภาพดินเหนียวอ่อนในระดับตื้นก่อนการดำเนินการก่อสร้างสำหรับพื้นที่ที่จะก่อสร้างของโครงการ เพื่อเพิ่มกำลังรับน้ำหนักของดิน ให้สามารถรับน้ำหนักบรรทุกของเครื่องจักรได้ การก่อสร้างระบบป้องกันดินพังโดยปัก sheet pile ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบต่อโครงสร้างถังเก็บน้ำใสเดิม และโครงสร้างข้างเคียง อาจใช้วิธีการตอกเข็มพืดเหล็กแบบ Silent Pile Method ในงานตอกเสาเข็ม ด้วยการประปานครหลวง ต้องการลดผลกระทบและความเสียหายต่อโครงสร้างถังเก็บน้ำใสเดิมและโครงสร้างข้างเคียงในพื้นที่ก่อสร้างที่จำกัด อีกทั้งเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน จึงใช้การตอกเสาเข็ม spun pile ด้วยวิธีการตอกเสาเข็มชนิด Anchor Press with Final Drive ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยต่อพื้นที่โดยรอบ เมื่อทำการตอกเสาเข็มแล้วเสร็จ ทำการขุดดินให้ได้ระดับต่ำกว่าพื้นล่างของถังเก็บน้ำใส โดยในระหว่างการขุดดินจะต้องติดตั้งค้ำยันชั่วคราว เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเคลื่อนตัว เมื่อขุดดินได้ตามที่กำหนดแล้ว ทำการสกัดหัวเสาเข็ม ให้ได้ระดับตัดหัวเสาเข็มตามที่กำหนด พร้อมทั้งตรวจสอบตำแหน่งและรายละเอียดของเสาเข็มเดิม ทำการถมทรายหยาบบดอัด เทคอนกรีตหยาบ ทำการติดตั้งเหล็กเสริม และเทคอนกรีตพื้น แล้วทำการก่อสร้างผนังและเสาภายในถังเก็บน้ำใส จากนั้นทำการก่อสร้างฝาถังเก็บน้ำใส โดยการติดตั้งนั่งร้าน ติดตั้งแบบหล่อ ติดตั้งเหล็กเสริม และเทคอนกรีต พร้อมทั้งก่อสร้างทางลาดขึ้นถังเก็บน้ำใส เมื่องานโครงสร้างแล้วเสร็จจะทำการติดตั้งระบบท่อ ข้อต่อ และอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ต่อไป งานวางท่อส่งน้ำดำเนินการดังนี้ ทำการตอกเสาเข็มเพื่อรับแท่นคอนกรีตสำหรับท่อส่งน้ำ ทำการขุดดินและสกัดหัวเสาเข็มให้ได้ระดับตามที่กำหนด ทำการถมทรายหยาบบดอัด จากนั้นทำการเทคอนกรีตหยาบ และก่อสร้างแท่นรับท่อส่งน้ำ ทำการถมทรายปรับระดับและวางท่อส่งน้ำ พร้อมทั้งติดตั้งเข็มขัดรัดท่อ การต่อเชื่อมท่อส่งน้ำแต่ละท่อน ใช้วิธีการเชื่อมท่อเหล็กและทำการทดสอบรอยเชื่อม เมื่อวางท่อแล้วเสร็จทำการทดสอบระบบป้องกันการกัดกร่อน Corrosion Control ชนิด Cathodic Protection ตามที่กำหนด ซึ่งจะต้องดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์เกี่ยวกับระบบนี้โดยเฉพาะ เมื่อทดสอบระบบดังกล่าวเรียบร้อยแล้วทำการถมทรายบดอัด และปรับพื้นที่โดยรอบโครงการต่อไป เมื่องานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด 80,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จ จะช่วยขยายการกักเก็บน้ำใสได้มากขึ้น เพิ่มเสถียรภาพในการสูบจ่ายน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้รับน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง ตามมาตรฐานของการประปานครหลวง การประปานครหลวงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยรองรับความต้องการใช้น้ำของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และบรรเทาปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำในช่วงฤดูแล้ง ตลอดจนช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อการพัฒนาที่มั่นคงยั่งยืน